สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ ท่านใดมองหาบ้านที่เจ้าของขายเองโดยตรง ไม่ต้องการให้ผ่านนายหน้านะคะ เข้าไปชมแปลงนี้ได้นะคะ ซึ่งผู้ขายได้ลงไว้ว่าเป็นบ้านเจ้าของขายเองค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 300 ตารางวานะคะ ลักษณะตามรูป มีพื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องน้ำนอกตัวบ้าน ห้องนอนขนาดใหญ่ มีห้องน้ำในตัวนะคะ พร้อมมีอ่างกุชชี่ด้วยค่ะ ในห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องโถงกว้างสะอาด มีโคมไฟขนาดใหญ่ มีโซนสำหรับห้องครัว มีซิงค์ล้างจานให้ครบ บ้านสวยสมัยใหม่ เป็นทรงโมเดิร์นค่ะ บรรยากาศดีรอบพื้นที่นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตลาดสดด้วย เจ้าของขายเองนะคะคันนี้ เจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้อยู่ในเขตของเทศบาลเมืองปราจีนบุรีค่ะ สนใจโทรติดต่อสอบถามและนัดชมนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่ข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ รวมถึงเบอร์โทรของเจ้าของด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ